สวัสดีค่ะ ก็แอดวานนะคะ episode นี้แอดวานมาเล่าต่อตอนที่ สี่สิบเก้า ของเรื่องมังกรผู้พิชิตหงส์คู่บัลลังก์ค่ะ ซีรีส์จีนเรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะ ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดเลยค่ะ อย่าลืมชมกันนะคะ ก็ตอนที่ สี่สิบเก้า เนี้ยก็ไทเฮาค่ะ เรียกอำมาตย์เหวินจงเซินเข้ามาพบนะคะ แล้วก็ถามว่าเขาคิดอย่างไร เกี่ยวกับการลดอำนาจทางการทหารของเสี่ยวฉีลง อำมาตย์เหวินจงเซินค่ะ ก็แนะนำว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลาโดยค่อยๆกระจายอำนาจทางการทหารของเสี่ยวฉีเข้าสู่ส่วนกลาง เพื่อทำให้อำนาจของทุกกองทัพเนี่ยมีความสมดุลกัน ไทเฮาได้ยินที่อำมาตย์เอ่ยเหวินจงเซินพูดนะคะ เขาจึงพูดไทเฮาก็เลยพูดขึ้นว่าเนี่ยกว่าจะทำตามที่ท่านพูดได้สำเร็จ เสี่ยวฉีก็รู้ตัวแล้ว แล้วคงก่อกบฏไปเรียบร้อยแล้วแน่นอนมันเป็นการดีกว่าที่จะตัดหญ้าแบบตัดรากถอนโคนไปเลยโดยเร็วที่สุด อำมาตย์เหวินจงเซินนะคะ ก็เตือนไทเฮาว่า แต่ถ้าหากว่าทำไม่สำเร็จเนี่ยนี่จะเป็นเหตุให้เสี่ยวฉีแล้วก็กองทัพของเสี่ยวฉีอ่ะเกิดฮึกเหิมขึ้นมาได้ จะถอยกลับอ่ะก็ไม่ได้แล้วนะพะยะค่ะ แต่ถึงแม้ว่าอำมาตย์เหวินจงเซินนะคะ จะไม่เห็นด้วยกันกับไทเฮาก็ตาม แต่ว่าตอนนี้ไทเฮาก็บอกว่ามันสายเกินไปแล้วล่ะ การลอบสังหารเสี่ยวฉีเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็อยู่ก็จะรู้กันในเร็ววันนี้อำมาตย์เหวินจงเซินค่ะ ก็จึงพูดขึ้นว่าไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเขาก็จะอยู่แล้วก็จะถอยไปกับไทเฮาด้วยนั่นเองนะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่หวังฉวนค่ะ นางเอกของพวกเราก็กำลังเลี้ยงโอรสน้อยอยู่คนเดียวนะคะ ทีนี้ค่ะเมื่อโอรสน้อยฉี่ก็เปียกเสื้อผ้าของหวังฉวนด้วยนะคะ หวังฉวนก็ต้องการทำความสะอาดค่ะ ก็จึงต้องวางโอรสน้อยไว้บนเปลก่อนนะคะในขณะที่หวังฉวนกำลังเช็ดเสื้อของตัวเองอยู่นั้นทันใดนั้นค่ะป้าเจิ้งนะคะ ก็เดินเข้ามาในห้องโถงแล้วก็เห็นโอรสน้อยกำลังหลับอยู่บนเปลค่ะป้าเจิ้งก็เลยเดินตรงเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปปลุกองค์ชายน้อยขึ้นมาค่ะ แล้วก็แบบแกล้งอ่ะ ก็คือเขย่าเด็กนะคะ เด็กก็เลยร้องไห้ขึ้นมาอีกค่ะ หวังฉวนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะคะ จึงเข้าไปตำหนิป้าเจิ้งว่าไปรบกวนโอรสน้อยทำไมนะคะ ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เซี่ยวว่านหรูก็กลับมาพอดีเลยค่ะ ป้าเจิ้งนะคะ รีบเข้าไปฟ้องเซี่ยวว่านหรูทันทีว่าหวังฉวนเนี่ยเป็นคนทำให้โอรสน้อยร้องไห้ แล้วนางป้าเจิ้งนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยนางกำลังจะปลอบปลอบเอ่อองค์ชายน้อยให้หยุดร้องไห้อยู่นะคะ พอหวังฉวนได้ยินป้าเจิ้งพูดโกหกไปแบบนั้นก็โกรธมากค่ะ หวังฉวนก็เดินเข้าไปตบหน้าป้าเจิ้งทันทีเลยนะคะ ก็ตบไปเลยค่ะหนึ่งทีแบบเพี้ยเลยนะคะ ก็เซี่ยวว่านหรูก็ที่ปกติก็ไม่ไว้ใจหวังฉวนอยู่แล้วนะคะ ก็จึงไม่เชื่อที่หวังฉวนพูดค่ะ นี่ป้าฉวีค่ะ ป้าฉวีคนสนิทของท่านแม่ของหวังฉวนเก่านะคะ ที่ตอนนี้ป้าเขาก็มาติดตามหวังฉวนแล้วเนี่ยก็จึงบอกกับเซี่ยวว่านหรูว่าหวังฉวนนะไม่มีทางทำผิด ไม่มีทางพูดโกหก เซี่ยวว่านหรูค่ะ ก็เลยเดินเข้าไปตบหน้าป้าฉวีทันทีเลยนะคะ พัวเลยค่ะ โดนไปเลย โอ้โห ตกใจ เซี่ยวว่านหรูค่ะ ก็หันไปบอกกับหวังฉวนว่าเจ้าตีคนของข้า ข้าก็จะตีคนของเจ้า ก็ตอนนี้บรรยากาศก็มาคุมากเลยนะคะ หวังฉวนค่ะ นางก็ นางเอกเนาะ นางก็ สะกดกั้นอารมณ์ตัวเองค่ะ ก็ถึงแม้ว่านางจะโกรธนะคะ แต่ว่าเพื่อชะตากรรมที่ดีของโอรสน้อยหลานของนางเนี่ย นางก็บอกว่าข้าขอพูดกับเจ้านะ สองสามคำว่าให้ระวังป้าเจิ้งไว้ให้ดี แล้วหวังฉวนก็เดินออกไปพร้อมกับป้าฉวีเลยค่ะ ก็ไปเลยนะคะ ไม่หันกลับมามองเลยค่ะ เซี่ยวว่านหรูค่ะ ก็ยังคงไม่ยอมเชื่อนะคะ แต่ว่าพอเมื่อหวังฉวนออกไปแล้วเนี่ย เซี่ยวว่านหรูก็บอกป้าเจิ้งเหมือนกันนะคะ ว่าต่อไปเนี้ยเดี๋ยวนางจะเป็นคนดูแลโอรสน้อยเข้านอนเอง อ่า ดีค่ะ มีความเป็นแม่แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อเรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ได้ยินไปถึงตำหนักของไทเฮาแล้วค่ะ ก็โอ้โห ไทเฮานี่มีสายอยู่ทั่ววังเลยนะคะ เกิดเรื่องที่ตำหนักเจ้าหยางนี่พอตำหนักไอ้หญิงหยงอันของไทเฮาก็รู้เรื่องแล้วค่ะ เร็วมากเลยนะคะ ก็ทำให้ไทเฮาไม่พอใจเซี่ยวว่านหรูมากขึ้นนะคะ ไทเฮาก็พูดขึ้นว่าถึงแม้ว่าตระกูลหวังจะตกต่ำ แต่ยังไงอ่ะก็ต้องไม่ให้ตระกูลเซี่ยขึ้นมาพยองได้ ค่ะ จะต้องทำให้หวังฉวนมาหาข้าหลังจากถูกรังแกนะคะ ก็เหมือนตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็คือจะได้ช่วยกันลงโทษ แต่ตอนเนี้ยทุกคนโตหมดแล้ว เมื่อมีเรื่องกันเนี่ยข้าก็ได้แต่มองดูเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็คือไทเฮาเขาก็บ่นไปนะคะ ว่าทะเลาะกันแล้วก็ไม่มีใครไปหาเลยค่ะ <laughs> อยากให้หลานไปฟ้องนะคะ อยากให้หวังฉวนไปหา จากนั้นภาพตัดกลับมาที่เซี่ยวว่านหรูค่ะ ก็ดูแลลูกชายด้วยตัวเองนะคะ ก็องค์ชายน้อยก็หลับสนิทเลย ก็ทำให้เซี่ยวว่านหรูเริ่มคิดถึงสิ่งที่หวังฉวนพูดว่า เอ๊ะ หรือมันจะเป็นความจริงนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ตำหนักแอเฟิงฉือค่ะ ที่พักของหวังฉวนนั่นเอง อายุค่ะ อายุคนรับใช้คนสนิทคนใหม่ของหวังฉวนนะคะ ก็ต้องการจะทวงความยุติธรรมให้กับป้าฉุยค่ะ ก็ฮองเฮาเนี่ยช่างแบบดูถูกคนอื่นมากเลย แต่ป้าฉุยนะคะ ก็บอกว่า อืม ไม่เป็นไรหรอกนางมองข้าม เอ่อ เซี่ยวว่านหลูไปแล้วช่างมันเถอะ พอ ป้าฉุยคุยกันนะคะ ก็คือป้าฉุยหันมาคุยกับหวังฉวนว่าเอ๊ะทำไมป้าเจิ้งอ่ะจึงต้องการจึงต้องการที่จะฆ่าโอรสน้อยล่ะ ก็คือการที่ไม่ให้ทารกได้หลับนอนหลับพักผ่อนร้องไห้ตลอดเวลามันก็คือการฆ่าเด็กนั่นแหละนะคะ ก็บอกว่าเอ๊ะป้าเจิ้งเนี่ย เขาเป็นคนเก่าแก่ของตระกูลเซี่ยนี่ ก็ทั้งตระกูลของป้าเจิ้งเลย ก็ล้วนแล้วแต่ทำงานในตระกูลเซี่ยมาหลายชั่วอายุคน ก็ไม่น่าจะมีเจตนาอะไรที่จะต้องไปทำร้ายองค์ชายน้อยเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ทุกอย่างยังคงมืดมิดยังคนยังหาสาเหตุไม่ได้ค่ะว่าทำไมป้าเจิ้งต้องทำแบบนั้นนะคะ ต่อมาค่ะภาพตัดมาทางภาคใต้ของแม่น้ำแยงซีอีกแล้วค่ะซ่งไหวเอินนะคะก็นำทหารลงไปสร้างเขื่อนกั้นน้ำด้วยตัวเองค่ะทุกคนงงกันไหมคะไปสร้างเขื่อนกั้นน้ำตอนที่กระแสน้ำมันไหลเชี่ยวนะคะ แอดหวานก็งงค่ะโอเคดูไปนะคะก็คือกระแสน้ำมันก็ไหลเชี่ยวกาดมากเลยหวังซูค่ะเมื่อเห็นว่าซ่งไหวเอินน่ะสร้างเขื่อนในน้ำนะคะก็กังวลมากเลยก็พยายามจะบอกให้ซ่งไหวเอินน่ะเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายรีบกลับเข้ามาก่อนนะคะหวังซูก็รีบตะโกนบอกให้พวกเขาคือให้ซ่งไหวเอินกับเหล่าทหารน่ะขึ้นมานะคะทีนี้ทางทหารที่หวังซูอยู่บนบกเนี่ยก็ช่วยกันส่งเชือกไปแล้วก็ค่อยๆดึงกันเข้ามากลับเข้าฝั่งค่ะ ก็หลังจากผ่านเหตุการณ์ยากลำบากมาด้วยกันนะคะซ่งไหวเอินแล้วก็ทหารทุกคนก็ปลอดภัยหวังซูเองอ่ะก็พอดีค่ะมีจดหมายลับของไทเฮามาถึงเขาพอดีนะคะพอเขาเปิดอ่านนี่ก็ถึงกับงงช็อกไปเลยค่ะเพราะว่าไทเฮาอ่ะสั่งให้หวังซูอ่ะฆ่าซ่งไหวเอินซะนะคะหวังซูก็ทำหน้าลำบากใจทันทีเลยค่ะเพราะว่าก็ร่วมเป็นร่วมตายกันมาค่ะ จากนั้นภาพตัดมาในเมืองหลวงตอนกลางคืนนะคะที่นักฆ่าก็เข้าไปที่บ้านที่บ้านตระกูลโตค่ะจำได้ไหมคะบ้านตระกูลโตคือพี่ชายของเสี่ยวฉีอะค่ะแล้วก็ฆ่าฮูหยินโตตายเลยนะคะแล้วก็ลักพาตัวลูกๆของฮูหยินโตไป จากนั้นค่ะภาพก็ตัดไปที่แคมป์แล้วค่ะแคมป์ล่าสัตว์นะคะของฮ่องเต้จือหลงก็ไทเฮาอ่ะได้ส่งนักฆ่าเนี่ยไปซุ่มตัวอยู่ในป่าแถวนั้นน่ะตั้งแต่เมื่อครึ่งเดือนก่อนแล้วนะคะก่อนที่งานล่าสัตว์จะเริ่มขึ้นหัวหน้าทีมนักฆ่าค่ะก็อันนี้คือแผนนะคะหัวหน้าทีมนักฆ่าเนี่ยจะนำทางให้จือหลงเข้าไปนะคะพอแล้วจือหลงเนี่ยจะเป็นคนนำทางเสี่ยวฉีให้ตามไปอีกทีหนึ่งเข้าไปในตัวของกับดักเข้าไปตามลำพังเลยนะคะพวกมันได้เตรียมตาข่ายเอาไว้ล้อมไว้หมดแล้วทุกด้านด้วยค่ะถึงแม้ว่าเสี่ยวฉีเนี่ยจะมีพละกำลังมากแต่ก็ยากที่จะบินหนีไปได้ ในวันที่สองของการล่าสัตว์นะคะ จือหลงก็นำเสี่ยวฉีเข้ามายังยังในป่าตามแผนที่วางเอาไว้ เสี่ยวฉีค่ะทันใดนั้นก็เห็นจือหลงถูกยิงตกหลังม้าลงไปนะคะ ก็ในขณะเดียวกันกลุ่มของนักฆ่าก็ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็มุ่งตรงเข้ามาที่เขาเลยค่ะ มาที่เสี่ยวฉีนะคะ เสี่ยวฉีก็มองพวกนักฆ่าจำนวนมากที่กำลังเข้ามา แล้วก็ลงจากม้าค่ะ ลงจากม้าเสร็จก็ตีนะคะ ตีม้าปล่อยม้าไปนั่นเอง เพราะว่าเขาเชื่อว่าหากมีคนเห็นม้าของเขาเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นม้าของเสี่ยวฉี พวกเขาก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันต้องเกิดสิ่งผิดปกติ แล้วก็มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเสี่ยวฉีแน่นอนค่ะ ซึ่งก็จริงๆค่ะ เพราะว่าเมื่อทหารของกองทัพหนิงสัวกองเล็กนะคะ เอากองเล็กตามมาที่ตามมาด้วยด้วยเล็กน้อยเนี่ย พอเห็นม้าของเสี่ยวฉีอ่ะก็รีบควบม้าตามกันไปในป่าทันทีเลยค่ะ เพื่อไปช่วยชีวิตเสี่ยวฉีนั่นเองซึ่งในตอนนี้นะคะ เสี่ยวฉีของพวกเราเนี่ย โอ้โห กำลังต่อสู้อยู่อย่างโดดเดี่ยวดุเดือดนะคะ <laughs> สี่ดอค่ะ โดดเดี่ยวและดุเดือดนะคะ คนเดียว ก็กลุ่มทหารนักฆ่าเนี่ยก็ไม่สามารถจะฆ่าเสี่ยวฉีได้ เมื่อเห็นกองหนุนของเสี่ยวฉีกำลังมาถึงอ่ะ พวกมันก็จึงรีบหนีไปค่ะ แต่ว่าเสี่ยวฉีเนี่ยได้ได้พลาดครั้งหนึ่งนะคะ โดนโดนมีดอ่ะ โดนดาบปาดลงมานิดหนึ่งก็โดนเป็นแผลนิดหนึ่งนะคะ เสี่ยวฉีค่ะรีบไปดูอาการของฮ่องเต้จือหลงทันที ก็ปรากฏว่าธนูปักอยู่ที่อกของฮ่องเต้จือหลงเลยค่ะ ทันใดนั้นเองนะคะ เสี่ยวฉีก็ได้ยินเสียงเด็กๆลูกพี่ชายเขาค่ะร้องให้ช่วย ก็เขาก็เลยต้องรีบไปนะคะ แล้วก็กองทัพเสริมส่วนกลางค่ะ กองทัพเสริมส่วนกลางนี้เป็นกองทัพส่วนตัวของไทเฮาเลยนะคะ กองทัพของวังหลังวังต้องห้ามนั่นเองมาที่เกิดเหตุเมื่อเห็นว่าจือหลงถูกยิงค่ะ ก็รีบให้ตามหมอหลวงมาดูอาการทันทีเลย ในขณะเดียวกันเนี่ยเสี่ยวฉีนะคะ ก็ส่งคนของกองทัพหนิงสัวให้ตามนะคะ ให้ตามไล่ล่าพวกนักฆ่าไป ทันใดนั้นค่ะ เหล่าทหารลับของไทเฮานะคะ ที่ซ่อนตัวในป่าเนี่ยก็ปรากฏตัวออกมา แต่ว่าปรากฏว่ามันไม่ใช่ค่ะ ไอ้ทหารพวกนี้ก็คือมันไม่ใช่ทหารกลุ่มแรกของไทเฮาที่ส่งมานะคะ เพราะไอ้ทหารกลุ่มนั้นน่ะถูกฆ่าตายไปหมดแล้ว ไอ้กลุ่มนักฆ่าที่มาตามฆ่าเสี่ยวฉีตอนนี้ไม่ใช่คนของไทเฮาค่ะ แต่เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเอง เมื่อ เมื่อท่านหมอหลวงนะคะ ภาพตัดมาทางท่านหมอหลวงนิดนึงมาถึง มาถึงฮ่องเต้จือหลงแล้วเนี่ย หลังจากที่ดูอาการของจือหลงแล้วก็พูดขึ้นว่า อุ๊ย ลูกธนูมันมีพิษ แล้วก็ที่ลูกธนูเนี่ยก็มี มีเขียนไว้ด้วยค่ะ มีแส้มีแส้ของเสี่ยวฉีสลักอยู่ด้วย โอ้โห ใส่ร้ายกันแบบนี้เลยนะคะ เห็นเห็น จากนั้นค่ะทหารของไทเฮาเนี่ยก็นำเอาไอ้จดหมายคำสั่งลับของไทเฮาออกมาอ่านนะคะ เสี่ยวฉีเป็นกบฏลอบฆ่าฮ่องเต้จือหลง ดังนั้นเนี่ยกองทัพหนิงซัว พวกเจ้าสามารถแบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือ หากยอมจำนนก็ยอมแล้วก็ไปตามล่าเสี่ยวฉีด้วยกัน หรือไม่ก็ตายนะคะ ตายตามเสี่ยวฉีไปค่ะจากนั้นค่ะภาพก็ตัดมาที่เสี่ยวฉีของพวกเรานะคะ ที่ตอนนี้ก็มีหูกวนเลี่ยนะคะ แล้วก็หูเย่าแม่ทัพคู่ใจสองคนค่ะสองพี่น้อง ก็ไล่ตามนักฆ่ากันไปนะคะ ทั้งหมดก็พยายามตามไป แต่เสี่ยวฉีรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้นะคะ แผลที่เขาได้ถูกดาบของไอ้พวกนักฆ่าฟันเนี่ยมันมีพิษอ่ะหูเย่าแล้วก็หูกวนเลี่ยค่ะ ก็เลยขอให้เสี่ยวฉีรีบกลับไปรักษาตัวก่อนนะคะ แต่เสี่ยวฉีปฏิเสธค่ะ เพราะว่าเขาต้องการจะตามจับไอ้พวกนักฆ่าพวกนี้นะคะ แล้วเสี่ยวฉีก็รู้ด้วยว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะมีพวกนักฆ่าที่รออยู่อีกเยอะ ก็จึงบอกให้หูเย่าเนี่ยกลับไปขอกองสนับสนุนนะคะ ให้ตามมา ส่วนหูเย่าก็ปฏิเสธค่ะ เพราะนางก็ไม่อยากจะไปนะคะ นางอยากที่จะอยู่ป้องกัน อยู่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับแม่ทัพของนางค่ะ ก็เลยสั่งทหารอีกคนหนึ่งค่ะ สั่งหูจื่อ ก็แซ่หูเหมือนกันนะคะ ให้หูจื่อไปแทนค่ะ หูจื่อก็รีบหันมาหน้าม้าทันทีเลยนะคะ เพื่อที่จะเร่งไปขอกำลังเสริม แต่ก็โอ้โห ควบม้ากลับมาได้นิดเดียวค่ะ ก็ถูกทหารของไทเฮานะคะ ยิงด้วยธนูค่ะ ดังนั้นนะคะ หูจื่อก็จึงต้องหันม้ากลับมาทางเสี่ยวฉีอีกทีหนึ่ง แล้วก็ควบไปนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็โดนธนูด้วยค่ะ ทหารของไทเฮานะคะ ทหารของวังหลังก็รีบตามล่าเสี่ยวฉีอย่างไม่ลดละเลยนะคะ โอ้โห จบตอนที่ สี่สิบเก้า ค่ะ กำลังสนุกมากเลยนะคะ คือเสี่ยวฉีของพวกเรากำลังทุ่มเทในการตามจับนักฆ่าที่มันมาลอบสังหารฮ่องเต้นะคะ ส่วนไอ้ทหารนะคะ ไอ้ทหารของของไทเฮามันก็โอ้โหตามล่าเสี่ยวฉีค่ะ โดยการใส่ร้ายเสี่ยวฉีว่าเป็นกบฏนะคะ โห ไม่น่าไปช่วยเลยค่ะ เสี่ยวฉีค่ะ เสี่ยวฉีมัน <laughs> ไทเฮาเนรคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปไว้ต่อตอนที่ ห้าสิบ กันนะคะ เสี่ยวฉีเราจะรอดแบบไหน แล้วก็ยากลำบากแค่ไหนตามไปลุ้นกันค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ